สวัสดีกันด้วยนะครับ คลิปนี้อยู่กับเกม Delta Force นะครับ คลิปนี้นะครับผมมากับปืน SCAR นะครับ ปืน SCAR นะครับเป็นปืนที่ผมคิดว่ายิงแรงนะครับ แล้วก็ยิงระยะใกล้กลางไกลได้ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมไปลองยิงมานะครับ คือมันดีมากนะครับ หลังแต่งนะครับ แต่ว่าผมก็แต่งแบบของผมนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะออกมาดีหรือเปล่า ก็แต่เราไปดูของแต่งกันเลยนะครับ มาที่ magazine นะครับ เราจะใช้เป็นตัวไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าค่าสถานะมันเหมือนกันหมดเลยนะครับ ส่วน magazine นะครับผมก็จะใช้เป็นบรรจุ สามสิบ นัดแทนนะครับ ส่วน grip หลังนะครับผมก็จะใช้เป็น เอ็ม เจ็ด Stable Rear Grip นะครับ เพราะว่าเน้นการควบคุมนะครับ ส่วนพันท้ายนะครับผมก็จะใช้เป็น Practical Tactical Stock นะครับ เพราะว่าเน้นการควบคุมเหมือนเดิมเลยนะครับ ให้ปืนมันนิ่งนะครับ ส่วนกล้องติดปืนก็จะใช้เป็นตัวไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าผมก็จะใช้เป็นตัวนี้นะครับ มันจะเป็นจุดสีฟ้านะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันเท่ดีนะครับ ผมชอบสีฟ้านะครับ ส่วนปากกระบอกนะครับ ผมจะใช้เป็น Sandstorm Vertical Compensator นะครับ นี่นะครับ ก็จะบวกสถานะควบคุมไป เก้า เลยนะครับ ส่วน grip หน้านะครับ ผมก็จะใช้เป็น อาร์ เค ศูนย์ four Grip นะครับ เพราะว่า SCAR ในเวลามันยิงมันจะเป็นแรงดีดแนวดิ่งนะครับ อันนี้มันก็เลยเป็นการควบคุมแรงดีดแนวดิ่งนะครับ ส่วน grip หน้านะครับ ผมก็จะใช้เป็น SCAR-H Beaver Long Barrel นะครับพอเวลาเรากดใช้ไปนะครับ มันจะเพิ่มการลื่นซ้าย การลื่นขวา แล้วก็รางบน แล้วก็การลื่นบนมานะครับ ส่วนการลื่นซ้ายนะครับ ผมก็จะใช้เป็น Modular Handguard Panel นะครับ การลื่นขวาก็ใช้เหมือนกันเลยครับ รางบนก็จะใช้เป็น Modular Handguard Panel เหมือนกันเลยนะครับ การลื่นบนก็ใช้เป็นเหมือนกันเลยนะครับ แล้วเราก็มาดูในการปรับเทียบกันนะครับ grip หน้านะครับ ผมก็จะเอาตำแหน่งเนี่ยไปทางขวาสุดเลยนะครับ ส่วน grip หลังก็เหมือนกันเลยครับจำกัดน้ำหนักผมไปทางขวาเหมือนกันเลยนะครับ พันท้ายผมก็ไปทางขวาเหมือนกันเลยนะครับ ส่วนกล้องติดปืนผมก็จะให้มันไปทางขวาทั้งสองอันเลยนะครับ เพราะว่าเวลายิงผมจะได้ไม่ต้องเพ่งมากนะครับ ให้มันให้ให้ตาเราในเกมเนี่ยมันใกล้กับลำกล้องมากที่สุดนะครับ นี่ก็จะเป็นการแต่งของผมทั้งหมดนะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะเล่นเป็นโหมดเดิมเลยนะครับ ก็คือโหมด Attack and Defense นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับ โดยการใช้ปืน SCAR ยิงนะครับ
Have recently turned their focus to
อ้าวโอเค ตอนนี้ครับผมเข้ามา กลางเกมพอดี
Havoc's
ผมก็จะไปบุก บี สอง เลยแล้วกันนะครับ
an electronic cuffs.
แต่ตอนนี้ผมไม่มีสลับสลับไปเล่นปืนอื่นแล้วจะเล่นแต่ SCAR นะครับรู้สึกว่า
These were once thieves, murderers, and drug lords who have been placed into Havoc's army through so-called redemption contracts.
มันได้ทั้งมันได้ทุกระยะ เลยนะครับ ได้ทุก สถานการณ์ อ้าวเพื่อนตาย
Early opinions on the matter collectively agreed that war is not a stage for redemption.
เรียบร้อย ผมจะวาง weapon ไว้แถวๆนี้ดีกว่า
Is under attack.
เอาไว้ ตรงนี้กัน
Are nothing more than fuel for the Havoc war machine.
อุ้ย จะมาเกิดตรงนี้ครับ อ้าวยิงไม่โดนเลย ได้หนึ่งตัว ตอนนี้กำลังเดือดเลยนะครับ อุ้ยอะไรวะ
Keep your eyes wide open!
Smoke barrage ready.
อุ้ยเกือบตายกำลังโหดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยโดนบอด
Come on, stay on your feet!
มาช่วยเพื่อนแล้ว เดี๋ยวผมก็จะวิ่งไปตรงนู้นนะครับ เพราะว่า เวลาผมเล่นด่านนี้ผมจะชอบวิ่งไปตรงนู้นครับ
This way.
โอเคตายหนึ่ง เนี่ยมันยิงได้ดีมากนะครับ
We have enough forces left.
สกา
Keep pushing and breaking through the enemy defense.
แต่ว่ามัน แค่กระสุนน้อยนะครับ แต่ว่ามันก็จริงๆมันเลือกกระสุนได้หกสิบนัดแหละ แต่ว่าผมกลัวมันจะวิ่งช้านะครับ แล้วก็กลัวมันจะเล็งยิงช้านะครับ มันจะตามเขาไม่ทัน เดี๋ยวตายอีกหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย งูสายทางเลย วู้ฮู้ ตายอีกหนึ่ง อีกสอง อุ้ยไม่ตาย ได้ double kill นะครับ อืมไม่โดนไม่โดนเลื่อน เดี๋ยวไปเติมกระสุนก่อนนะครับ อุ้ยโดนหัวเฉย อุ้ยสองตัว ไปเติมกระสุนก็ไปเติมกระสุนก่อน เดี๋ยวผมก็จะพอเติมเดี๋ยวผมก็จะวิ่งไป ตรงในแถว บี สอง ครับ เอ้ยผมเล่นเป็นคีย์บอร์ดบุกสวิตช์เสียงมันน่าจะเข้าไมค์หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ถ้ามันเข้าไมค์ก็เดี๋ยว เดี๋ยวผมตายเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับ น่าจะเข้าไมค์แหละ มาแล้วมาแล้วอู้ยึดไวมากยึดไวมาก ตามเมื่อกี้ก็เล่นไป แต่ว่า เขายึดกันแป๊บเดียวเลยนะครับ เล่นได้เจ็ดนาทีชนะแล้ว โคตรหยาบ โอเค เดี๋ยวเรา
Charlie one.
จะวางเบคอนไว้ตรงนี้นะครับ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
อุ้ย อุ้ย โหโดนจ้าเอเลย ตายอีกหนึ่งนะครับ หลบก่อนหลบก่อน โอเคได้แต่เขาเอ้ยเดี๋ยวเรา จะไป ซี สอง นะครับ ตอนนี้ ซี สอง เพื่อนกำลังน่าจะบุกอยู่ น่าจะบุกได้เดี๋ยวเราจะเปิดอันติเข้าไปนะครับ ตายนะครับ คนนี้เขาไม่เห็นเรา ลุยลุยลุยชิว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 อุ้ยอืม มีตัวมาซ้อนนะครับ เดี๋ยวจะรอดันเข้าไป แต่ว่า ตายสองนะครับ อุ้ยยิงหัวได้ตัวหนึ่งเหรอ นั่นไง โอ้ โดนอัดข้างหน้า ตายไว้กำตามทัน มีใครมาช่วยบ้างไหมเนี่ย ไม่น่ามาช่วย ตอนนี้นะครับผมพยายามจะ
One objective left.
บุกเข้าไปข้าง ใน ซีหนึ่งเอ้ย
You're almost there.
ซี สอง ให้ได้ เอ้ยข้างหลัง ซี สอง นะครับ เพราะว่า พอเวลาเราบุกเข้าไปเนี่ยเราจะสามารถไปอยู่ข้างหลังแล้วเราก็สามารถตัดกำลังศัตรูได้นะครับ ตอนที่เขาวิ่งมา
Victory in sight. They can't hold much longer.
ตอนนี้นะครับเหลือเป้าหมาย ซี สอง เอ้ยตอนตอนนี้ ซี หนึ่ง กำลังโดนยึดคืนครับเดี๋ยวผมจะวิ่งไปข้างหลังให้ได้ก่อน อุ้ยเหลือเก้าสิบวิเลยเหรอ ตาย ผมเนี่ยตาย วิ่งหนีรออะไร ตาย ไม่มีเป้าก็ไม่เป็นไรหรอกก็ยิงได้อยู่
Join the light show!
อุ้ยยิงสุ่มโดนเฉย ตอนนี้ครับเขากำลังเข้ามากันแล้วที่ ซี สอง อุ้ยลนจัดสังหารด้วยมีดบินนี่นะครับ ขึ้น ชื่อเลยเอ้ยขึ้นสกอร์
We still have plenty of troops.
เฮ้ยนั่นเพื่อนเราจะไปยิงเพื่อนตัวเองทำไม
Keep attacking. Beat them!
โอ้โห ผมว่าผมจะรอวาง beacon ตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้
Objective Charlie two is ours.
เวลา ผมเล่นผมจะวางตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้ มันคือ
The enemy has taken over Objective Charlie two.
จุดที่ดีเลยนะครับนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ผมรอวางตรงนี้นะครับ
Enemy located!
อุ้ยโดนแล้ว เอาแล้วผม เอาแล้วเอาแล้วมันเข้ากันมาแล้ว จะมีใครมาช่วยไหม
Heading to this place.
อุ้ยมีคนมาแล้ว วิ่งเข้าไปเดี๋ยววาง beacon ตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค ในเวลาบุกลุย ตอนนี้นะครับเขากำลังวิ่งเข้าไปที่ ซี สอง กันนะครับ ผมก็จะไปยึด ซี สอง เขามานะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนโอ้ซึ่งตอนนี้มีคนอยู่ในแกะเยอะ
This is their last line of defense.
ผมว่าผมรอดักตรงนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่ามีสิทธิ์ที่เขาจะโผล่มานั่นไง
Move there.
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
Hostiles detected!
Strategic beacon deployed.
Heading to
ไปหนึ่งคน
Artillery barrage ready.
เติมกระสุนกันนะครับ
Guided missiles launched.
วิ่งไม่ตาย ตายหนึ่ง สองนะครับอุ้ย สวยสวยช็อตอุ้ย ชนะ
A big win.
ชนะแล้ว โอ้โห ไวมากเลย
Operation accomplished.
แต่ตอนนี้มันไม่ค่อยมันเท่า ไหร่นะครับยิงยิงไปน้อยอยู่นะครับ
Solid day's work.
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรายิงไปกี่ตัวนะครับ อ้าวเก้านาทีเหรอ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรายิงไปกี่ตัวนะครับ กดแท็บดูนี่ โอ้ยยี่สิบเจ็ดตัว โอ้โห ใครวะ มงคล สุดยอดเลยค่าแปดสิบตัว น่าจะปีศาจเลยนะครับ แต่เราไปเจอกันหน้าเกมเลยดีกว่านะครับ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการเล่นสกางผมนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมแต่งมามันก็ไม่ได้ไม่รู้ว่ามันถูกต้องเลยว่ะนะครับ แต่ว่าผมก็ชอบเล่นปืนไรเฟิลจู่โจมแบบนิ่งๆนะครับ ผมจะไม่เน้นแบบวิ่งเข้าไปบุกขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าผมชอบแบบอยู่ตามขอบๆอย่างนี้นะครับผมมันก็เลยจะเล่นแบบไม่ได้ยิงเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมก็ชอบนะครับมันแบบมันชิลดีมันไม่เดือดมากนะครับสำหรับเดือดๆนี่ก็ต้องไปเล่นแบบอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ แบบบุกเข้าไปอย่างเดียวนะครับ เป็นสายลุย แต่ว่าเดี๋ยวผมก็จะเล่นเป็นปืนกลเบาไว้บ้างนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปออกมาครับ เพราะว่าจะพยายามพยายามเอ้ย เพราะว่าจะพยายามเต้น เอ้ยเล่นให้มันได้ครบทุกปืนนะครับ เพราะว่าอยากทำคลิปมากๆเลยนะครับ คือไม่ได้ทำมาตั้งหนึ่งปี แล้วก็พยายามจะทำให้มันสม่ำเสมอนะครับ ตอนนี้ผมก็เล่น ตอนนี้ก็ชอบเล่นสกามากๆเลยนะครับ ก็ไว้เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เรามาเจอกันใหม่ครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ